คลิปนี้นะครับเรามาดูเครื่องโกนหนวดไฟฟ้ากันเป็นยี่ห้อของ WAHL นะครับที่เป็นเด่นในเรื่องแบตเตอเรี่ยนอ่าทนมากแล้วก็ถ้าไปร้านทำผมก็จะเห็นว่าเออเขาใช้ยี่ห้อนี้กันผมเลยมาสั่งที่โกนหนวดไฟฟ้ากันผมเห็นคือเพิ่งมีแค่รุ่นเดียวนะครับชื่อว่า Five Star นะครับตัวนี้มีอะไหล่ขายแยกด้วยนะมีแผ่นฟอยล์ขายค่อนข้างโอเคนะครับถ้ามีการขายแยก เพราะว่ามันเป็นอะไหล่ที่บางทีแบบใช้สักสองปี ก็เริ่มไม่ดีแล้วหรือว่าบางทีเราทำตกแล้วมันบุบนะครับอ่ะแต่เรามาดูกันเนี่ยผมสั่งมาเองนะครับ แกะดูกัน ถ้าใครเคยรู้จักยี่ห้อนี้ครับแต่ก่อนเนี่ย ร้านขายน้อยมากต้องไปซื้อตรงแถวแถวพันทิปประตูน้ำ ที่มันจะมีร้านขายอุปกรณ์ทำผม นะครับของช่างทำผมจะรู้ว่าต้องไปซื้อร้านแถวแถวนี้กันทั้งนั้นนะครับแต่เดี๋ยวนี้โอเคก็ขายออนไลน์กันเกลื่อนแล้ว แล้วก็แอบมีของปลอมด้วยนะ ดูกันนะครับนี่ดูกล่องกันก่อน
ตัวกล่องนะครับก็จะมีรูปผลิตภัณฑ์นะตัวนี้นี่ แล้วก็ข้างล่างนะครับเป็นรุ่น Vanish นะครับตรงนี้จะเขียนว่า Lightweight Design นะครับก็คือทำให้มันบางนะ ด้านข้างกล่องนะก็คุณสมบัติเด่นๆนะครับเขาก็เขียนไว้ว่า Bump Free Foil นะ ก็คือช่วยลดการเกิดขนคุดนะครับแล้วก็ Ergonomic นะครับจับสะดวกมือ แบตเตอรี่ใช้งานได้หนึ่งร้อยนาทีนะครับแล้วก็เป็นระบบไร้สายนะข้างล่างก็จะมี บอกว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรมาบ้าง ส่วนกล่องอีกข้างหนึ่งนะครับก็นี่มีโลโก้แล้วก็จะมีบอกว่าหน้ากว้างตัวนี้ก็คือ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นิ้ว ครับอันนี้เป็น ด้านข้างกล่องแล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะบอกส่วนต่างๆเดี๋ยวผมแกะให้ดู
กล่องเลื่อนได้เลยนะครับนี่ไม่มี ไม่มีอ่าห่อหุ้มมานะ เลื่อนมาสังเกตว่าข้างในนะครับข้างในแพ็กเกจเนี่ย จะมีปั๊มยี่ห้ออยู่เห็นไหมครับทุกด้านเลย แล้วก็มาเป็นกล่องสีขาวมี ด้านนี้ ที่มีข้อมูล นะครับ แล้วก็ด้านนี้ที่มียี่ห้อ ที่เหลือไม่มีอะไรแล้ว เปิดขึ้นมาเจอแบบนี้ครับ นะก็เป็นตัวที่โกนหนวด โอ้ ไม่เล็กนะครับไม่เล็ก เดี๋ยวผมวัดให้ดู นะแล้วก็เป็นถาด โบนะครับไม่มีอะไร แล้วก็เป็นกล่องนี่กล่องตัวนี้นี่ ปั๊มยี่ห้อหมดเลยทุกด้านนะครับ เปิดมา ครับ ก็มีคู่มือ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ ก็มีแปรง มาให้สองอัน เป็นแบบนี้เหมือนแปรงสีฟัน แปรงปัด แล้วก็เป็น แปรงไว้แปรงฟอยล์แบบนี้ นะครับ มียี่ห้อตรงนี้เป็นพิมพ์ปั๊มนะครับ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็เขียนไว้ว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ Input แล้วก็ Output เป็น ห้า โวลต์ สอง แอมป์ แต่ว่าหัวเขาแปลงเป็นแบบนี้นะครับ ก็อาจจะใช้ร่วมกับพวก อย่างอื่นไม่ได้ นะ แล้วก็ ตรงปลั๊กนะครับ เราสามารถถอดได้ แบบนี้ อืม อืม ถอดได้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้มีหัวเปลี่ยนมาให้นะ ก็ใช้หัวอันนี้ไปเลย แล้วก็ตัวเครื่อง มีฝาครอบมาให้นะครับ มีฝาครอบมาให้ เป็นพลาสติกนะ อ่ะ ดึง ดึงขึ้น นะครับ แล้วตรงเนี้ย ตรงที่เป็นฟอยล์นะ เป็นสีทองนะครับ แล้วด้านข้างนะครับ ก็จะมีปุ่ม ปุ่มนี้ไว้ถอดตัวฟอยล์ออกนะครับ ไว้ทำความสะอาดนะ นะครับ กดนะ เอาออกมา โอ้ บางมากครับ มองเห็นไหม ดูสิ บางมาก ยิ่งบางคือยิ่งชิดนะครับ ยิ่งโกนได้สั้น นะครับ เนี่ย ฟอยล์บางมาก ของยี่ห้อเก่าที่ผมใช้นะ หนากว่านี้อีก อันนี้แบบรู้สึกได้เลยว่าบาง นะครับ ยิ่งบางก็คือยิ่งใกล้ นะ แล้วก็ มีความไม่ ไม่ตรงนะครับ ก็คือเขาจะออกแบบมาให้แบบไม่เท่ากัน นี่นะ มันไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งตัวใบมีดนะ ตัวนี้ก็ตีเป็นใบมีดแล้วกันนะครับ จริงๆมันคือตัวที่สับไปสับมานะ อ่า มีสปริง มีสีขาวนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็นสองอัน แยกอิสระ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีใบมีดอยู่ด้านหน้า ตัวนี้เขาระบุไว้ว่าไม่ได้กันน้ำนะ เดี๋ยวเราลองใส่ ตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม กดลงไปเลย โอเค นะครับ กดลงไปเลย แล้วก็มีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นการกดครั้งหนึ่งติดนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งดับ ไม่มีปรับความแรงอะไรทั้งนั้นนะครับ นี่ ตัวนี้ยังมีฟิล์มติดค้างอยู่นะครับ ผมยังไม่แกะ ต่อมาดูในเรื่องของขนาดบ้างนะครับ ก็สูงประมาณ สิบสอง เซนนะครับ นี่สูง สิบสอง เซน กว้างที่ หก เซนนะครับ แล้วก็หนาที่ สาม เซนครับ ก็การออกแบบนะ ตัว body เป็นพลาสติกนะครับ นี่เป็นพลาสติก อ่า ก็ไม่ได้ดูพรีเมียมอะไร ดูธรรมดาทั่วๆไป นะครับ มีข้างหลังมี กันลื่น นะครับ เป็นนูนๆนี่นะ นูนๆกันลื่น กับด้านหน้า สาม ขีด ด้านหลัง สาม ขีดนะครับ แล้วก็ระหว่างเปิดมีไฟ แอล อี ดี สาม ดวง แบบนี้นะครับ ก็บอกสถานะแบตเตอรี่ด้วย ตอนนี้แบตเต็มนะครับ สามดวง เปิดเครื่อง อ่า อันนี้ผมลองโกนแค่ครึ่งเดียวก่อนนะครับ ให้ดูกัน อืม ต่อไปมาดูขนแขนกันบ้างนะครับ ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองโกนตรงนี้ดู อืม ประมาณนี้ครับ อันนี้ขนแขนนะ ก็ถามว่าโกนได้ไหม มีจังหวะแอบรู้สึกว่ามีการดึงนิดนึงนะครับ อ่า เพราะว่าขนตัวนี้มันอ่อนกว่าขนหนวดนะครับ มันจะมีการดึงนิดๆ แต่ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เจ็บอะไรนะครับ แค่รู้สึกว่า อ่า มีการตึ๊ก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 บ้าง ได้ประมาณนี้ครับ เพราะว่าขนมันยาวนะ อาจจะได้ผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ผมโกนแค่ตรงนี้นะครับ
อันนี้ใช้ไปประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับ ผมไม่ได้ใช้ทุกวันนะ อ่ะ กดให้ดู ไฟจะเหลืออยู่จุดเดียวนะครับ เดี๋ยวชาร์จให้ดูแล้วเดี๋ยวเคาะผงให้ดูนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ
อ่า ตอนนี้นะครับ แบตจะจะหมดแล้วนะ นี่ เปิดแล้วก็พริบนะครับ นี่ กระพริบแล้ว นี่คือการชาร์จครั้งแรกนะครับ อันนี้เป็นที่ชาร์จของเขานะครับ นี่ นะ ตามที่บอกไว้ อ่า เพิ่งแกะเลยนะครับ ใช้ปลั๊กนะครับ แล้วก็มาจิ้ม นะครับ อ่า อันนี้เป็นไฟระหว่างชาร์จนะครับ ดูไปให้จบเลยนะครับ
อันนี้ก็ได้มาสองขีดแล้วนะครับ แล้วก็กระพริบ อีกขีดเดียว นะครับ ไปเร็วๆให้ดูกัน ตอนนี้ขึ้นสามขีดระหว่างชาร์จนะครับ ใช้ได้นะ ระหว่างชาร์จก็คือใช้ได้ ครับ ไม่ ไม่ได้จำกัดว่าชาร์จแล้ว อ่า ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะถ้าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ย ถ้าเสียบที่ชาร์จอยู่นี่กดไม่ติดเลยนะครับ
อันนี้ผมลองทิ้งไว้นานๆเลยนะครับ ก็สรุปว่าไฟก็จะติดค้างแปลว่าเต็มนะ ไม่ได้ดับนะครับ อ่า แล้วก็ดึงออก นี่คือการชาร์จนะครับ ต่อไปเป็นการล้าง แกะดูนะครับ มันจะต้องตกลงมานะ อืม ก็จะเป็น อันนี้เป็น ผงที่ ออกมานะครับ ก็คือหนวดนะ แล้วก็อันนี้เป็นแปรงของเขานะครับ ก็ลองปัด อันนี้เป็นแปรงอีกอันหนึ่งที่เหมือนแปรงสีฟัน ตรงนี้มันเป็นสปริงแบบนี้นะ ถ้าเราจะไปล้างก็ระวังน้ำเข้าเครื่องหน่อยนะครับ ส่วนตัวฟอยล์เนี่ย อันนี้ อันนี้ไปล้างได้นะ แต่ไม่ต้องล้างก็ได้นะครับ นี่ผมลองทำความสะอาดแบบครึ่งเดียวให้ดูนะครับ นะครับ ตัวใบมีดเนี่ยมันจะมีพลาสติกอยู่เห็นไหมครับเนี่ย มันจะลงได้ประมาณแค่นี้ เราก็ปัดนะครับ แค่นี้มันไม่มีการเข้าไปอุดตันที่ใบมีด เพราะว่ามัน มีพลาสติกแล้วก็ใบมีดมันโผล่มาประมาณเนี่ยหนึ่งมิล นะครับ เราก็ปัดออกได้
โอเคครับ ใช้งานเสร็จแล้วทำความสะอาดก็ปิดฝาครอบ แบบนี้ได้เลย เพราะว่าไอ้ตัวนี้บุบไม่ได้นะครับ ตัวฟอยล์บุบไม่ได้ โอเค ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ